เพิ่งรู้สึกมันจะได้เมื่อคืน ขึ้นไปน้ำผ่านไปน้ำเรือรับรอง
สอบถามนะคะอ่าพี่รู้สึกยังไงคะที่วันนี้นะคะทางเรามีทหารมาบริจาคเลือดให้ค่ะ
ตื่นเต้นค่ะ ดีใจ เพราะว่าถือว่าต่อให้เอ่อสามีพี่เอ่อไม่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 ต้องการใช้เลือดตรงนี้แล้ว หรือว่าอาจจะพอแล้ว แต่ก็สามารถที่จะเอาเลือดตรงเนี้ยไปส่งต่อให้กับคนอื่นได้ ถือว่าเป็นการได้ทำบุญร่วมกันด้วยอะค่ะ ก็ก็ดีใจค่ะ ดีใจแล้วก็ตื้นตัน ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมาก แล้วก็อยากให้มีต่อๆไปเพื่อที่แบบจะได้ช่วยเหลือคนอื่นต่อๆไปด้วย เพราะว่ายังไงเลือดมันก็มันก็ต้องใช้อยู่ตลอดอ่ะ มันไม่มีวันที่แบบจะหยุดใช้เลย เพราะว่าผู้ป่วยมันก็มีทุกวันมีเพิ่มทุกวันทุกวันอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นช่องทางที่ได้ใช้ประโยชน์ในการช่วยเหลือสังคมนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
เป็นจิตอาสาที่ดีมากเลย ขอบคุณตรงนี้ ขอบคุณทีมงานอะไรเอ่ย จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาตรงนี้ คือดีใจ ดีใจ เพราะว่าตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเออจะมีใครมาบริจาคให้สักกี่คน แต่พอรู้ว่าเออทางจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ เข้ามาตรงเนี้ย ก็มีความรู้สึกเออใจฟูขึ้น อย่างน้อยก็เออเลือดคงพออะไรแบบเนี้ย ต่อให้ไม่ต้องใช้แล้วก็ยังมีคนอื่นจะได้ใช้ต่อต่อต่อไปอีกค่ะ ค่ะ
ก็สุดท้ายนี้จะฝากประชาสัมพันธ์ต่อนะคะ ข้อมูลข่าวสาร ก็ถ้ามีความเดือดร้อนก็คือแจ้งทางเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานได้ค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณคณะเหล่าทหารทุกคน แล้วก็คณะจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันพันตรีหญิงกฤษณาสุขศรีเสน จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ รหัส สี่สามขศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ก็วันนี้ได้นำกำลังพลทหารนะคะ จิตอาสาจากมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง มาบริจาคโลหิตนะคะ ก็เอ่อด้านข้างนี้ก็คือญาติของผู้ป่วยที่ขอรับการช่วยเหลือนะคะ เดี๋ยวขอให้ญาติแนะนำตัว
ค่ะ ค่ะ ชื่อนางสาวสริญญาเกมเดนค่ะ เป็นญาติของผู้ป่วย เป็นข้าราชการเกษียณบำนาญของกรมสรรพสามิตค่ะ
ผู้ป่วยชื่ออะไร
ชื่อนายกำพลผลเจริญค่ะ
ก็คือญาติได้ขอความช่วยเหลือทางผ่านทางเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะคะ อยากจะขอสอบถามญาติว่าได้ทราบทราบช่องทางการประชาสัมพันธ์นี้ได้ยังไงคะ
พอดีมีน้องน้องน้องคนนึงอะค่ะ ไม่แน่ใจว่าชื่อจริงชื่ออะไร ชื่อน้องอ้นค่ะ ก็อยู่ในทีมจิตอาสาทีมนี้ด้วย น้องมีการแนะนำและก็ประสานงานให้ค่ะ ในในในส่วนของตรงนี้
ก็คือผ่านทางจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ที่ทำงานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันพันตรีหญิงกฤษณา สุขศรีเสน จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ รหัส สี่สามขศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ก็วันนี้ได้นำกำลังพลทหารนะคะ จิตอาสาจากมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง มาบริจาคโลหิตนะคะ ก็ เอ่อ ด้านข้างนี้ก็คือญาติของผู้ป่วยที่ขอรับการช่วยเหลือนะคะ เดี๋ยวขอให้ญาติแนะนำตัว
ค่ะ ค่ะ ชื่อนางสาวสริญญาเกมเดนค่ะ เป็นญาติของผู้ป่วยเป็นข้าราชการเกษียณบำนาญของกรมสรรพสามิตค่ะ
ผู้ป่วยชื่ออะไร
ชื่อนายกำพลผลเจริญค่ะ
ก็คือญาติได้ขอความช่วยเหลือทางผ่านทางเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะคะ อยากจะขอสอบถามญาติว่าได้ทราบ ทราบช่องทางการประชาสัมพันธ์นี้ได้ยังไงคะ
พอดีมีน้องน้องน้องคนหนึ่งอะค่ะ ไม่แน่ใจว่าชื่อจริงชื่ออะไรชื่อน้องอนค่ะ ก็อยู่ในทีมจิตอาสาทีมนี้ด้วย น้องมีการแนะนำและก็ประสานงานให้ค่ะ ในในในส่วนของตรงนี้
ก็คือผ่านทางจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ที่ทำงานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
สอบถามนะคะอ่าพี่รู้สึกยังไงคะที่วันนี้นะคะทางเรามีทหารมาบริจาคเลือดให้ค่ะ
ตื่นเต้นค่ะ ดีใจ เพราะว่าถือว่าต่อให้เอ่อสามีพี่เอ่อไม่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 ต้องการใช้เลือดตรงนี้แล้ว หรือว่าอาจจะพอแล้ว แต่ก็สามารถที่จะเอาเลือดตรงเนี้ยไปส่งต่อให้กับคนอื่นได้ ถือว่าเป็นการได้ทำบุญร่วมกันด้วยอะค่ะ ก็ก็ดีใจค่ะ ดีใจแล้วก็ตื้นตัน ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมาก แล้วก็อยากให้มีต่อๆไปเพื่อที่แบบจะได้ช่วยเหลือคนอื่นต่อๆไปด้วย เพราะว่ายังไงเลือดมันก็มันก็ต้องใช้อยู่ตลอดอ่ะ มันไม่มีวันที่แบบจะหยุดใช้เลย เพราะว่าผู้ป่วยมันก็มีทุกวันมีเพิ่มทุกวันทุกวันอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นช่องทาง
ค่ะ